มาหาของแปลกจ้าเพิ่นเด้อจ้าเด้อใหญ่ซ้ำกันกับหัวโปมือเลยเด้อจ้า มาค่ะ เก็บจักรจันใหญ่กันนะคะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนค่ะ
มาเด้อจ้าเก็บเขียดน้อยจ้าไม่ได้ตัวไผ่เด้อจ้า เห็นบ่คะคุณน่าตัวแดงจึ้งคืนอยู่จ้า เขียดน้อย มาค่ะเขียดน้อยหลายหลายวิธีจับเขียดน้อยเด้อจ้าเอาขวด ตรงเอาเลยจ้า เขียดเด้อจ้าเขียดเด้อ เห็นเขียดบ่จ้าเก็บจนเมื่อยละจ้า นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงเนี่ย นี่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 มาหยิบเอาหน่อย นี่พี่มี่นี่ บ่จ้า นี่พี่มี่ตัวนึง โอ้ยหลายจนเจ็บแอวละ เอานี่ไงนี่ไงนี่ไงจะมาเข้าขาคนนี่ พี่พี่พี่โอ้ยเต้นสวนกันอยู่พี่น้องเต้นสวนกันอยู่ อ้าว หายพี่น้องเขียด เห็นบ่จ้าเขียดเพิ่น มีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเพิ่นขี่หลังกันเห็นบ่จ้า อยู่เป็นคู่เลยจ้า เห็นบ่จ้า ก็ได้บ่หลายดอกจ้าได้ประมาณโลนึงนี่ละจ้า